สวัสดีเพื่อนๆชาว Lighttrio Smart ทุกคน วันนี้แอมมี่จะพาทุกคนมาเปิดใจ เอ้ยไม่ใช่ มาเปิดกล่องกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุด Smart Security Kit ชุดรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะค่ะ เอ๊ะฟังดูเหมือนยามรักษาความปลอดภัยเลยอะใช่ค่ะ แต่เราไม่ต้องไปจ้างยามรักษาความปลอดภัยให้เปลืองเงิน เพียงแค่ใช้ชุดนี้เท่านั้นค่ะ เจ้าตัว Smart Security Kit เนี่ย เป็นชุดรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะ สไตล์มินิมอล สามารถใช้งานได้ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ เรามาเปิดกล่องสินค้าข้างในกันดีกว่า ว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แท้ๆข้างในเนี่ย ตัวแรกเลยก็จะเป็นคู่มือการใช้สินค้าค่ะ ตัวที่สองจะเป็น Door Sensor ตัวนี้จะเป็น Door Sensor ใช้ติดที่ประตูและหน้าต่าง มาพร้อมกับกาวสองหน้า ใช้งานง่าย ติดตั้งก็ง่าย เป็นผู้หญิงเนี่ยสบายเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ช่าง ตัวที่สาม ตัวนี้จะเป็นรีโมทควบคุมค่ะ ใช้งานแบบออฟไลน์ ให้มาสองชุด Motion Sensor สำหรับตรวจจับความเคลื่อนไหว ตัวนี้เขาจะใช้กับ Siren Alarm นะคะ และนี่คือ Doorbell ใช้สำหรับกดกริ่งนอกบ้านค่ะ ตัวต่อไปเป็น Siren Alarm สำหรับส่งเสียงสัญญาณเตือน มาพร้อมกับสาย ยู เอส บี แล้วก็อะแดปเตอร์ค่ะ และยังแถมถ่านให้อีกนะ ถ่าน สอง เอ จำนวน สอง ก้อน ใช้กับ Motion Sensor ถ่าน ยี่สิบสาม เอ ใช้กับ Door Sensor อย่างละหนึ่งตัวค่ะ การใช้งานของชุด Smart Security Kit จะใช้งาน สอง ระบบ ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ อย่างแรกนะคะ ใช้งานแบบออฟไลน์ ใช้งานโดยไม่ผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ เราจะสั่งการผ่านรีโมท เมื่อเราต้องการเปิดชุดรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะ เราก็กดที่รูปบ้านตัวนี้ค่ะ แล้วเมื่อเราออกนอกบ้าน เราก็กดตัวล็อกตรงนี้เพื่อเป็นการล็อกบ้าน ในระหว่างที่มีการเปิดปิดจุดที่มีอุปกรณ์ติดอยู่ ก็จะแจ้งเตือนไปที่ไซเรนทันทีค่ะ การใช้งานแบบออนไลน์ จะเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi และควบคุมผ่านระบบสมาร์ทโฟนที่แอปพลิเคชัน Lighttrio Smart ค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะเปิดใช้ระบบ เราก็กดไปที่รูปบ้านเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเรากดไปที่รูปบ้านแล้ว เราก็กดไปที่ตัวล็อกเพื่อเป็นการล็อกบ้าน แต่ถ้าในระหว่างนี้มีการเปิดปิดจุดที่มีอุปกรณ์ติดตั้งอยู่ ก็จะแจ้งเตือนไปที่ Siren Alarm ทันที และยังแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนแบบเรียลไทม์ด้วยค่ะ ชุด Smart Security Kit เนี่ย น่าใช้กันใช่ไหมล่ะคะทุกคน สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย และอย่าลืมติดตามช่อง Lighttrio Smart Facebook Lighttrio Smart กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ